สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC baokileng channel แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่นะครับพี่น้องเอเชียทีกวันแม่นะครับ แต่ว่านะครับมื้อนี้นะครับฝนตกนะครับ
โอ้ยอย่าเล่นมือถือตอนฝนตกสิเดี๋ยวปลาเปี้ยงลงมาหรอก
บ่ฮู้ว่านะครับจะ มีการจูดพลุหรือบ่นะครับ baokileng จะมาอัปเดตพลุที่เอเชียทีกนะครับ
มันก็กินอยู่
จูด
ปลาปริ
เฉลิมฉลองวันแม่นะครับ พี่น้องว้าวออกมาแล้วก็จูด ครับพี่น้อง ฝนตกกระจุกนะครับ โอ้โห ว้าว
ขอโทษ sorry sorry เราเห็นพลุมาจน แบบนี้ละเห็นพลุบ่อย จนแบบ
ใช่ละ
มันกันน้ำอยู่ก็ออกไปดี
บ่ได้ใส่ผ้านะ
ว้าว สุดยอดความ Amazing นะครับพี่น้องวันนี้นะครับถ่ายคลิปแบบฝนตกนะครับ กล้องบ่ได้กันน้ำนะครับพี่น้องก็เลยนะครับหลบฝนถ่ายนะครับ วันนี้ถ่ายอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับกะบ่แน่ใจว่าเพิ่นสิจูดแน่นะครับ เพราะว่าบรรยากาศฝนตกนะครับ ก็เลยทำให้นะครับ พี่น้องเป็นแบบนี้นะครับ โอ้ยน่าเสียดายนะครับ วันนี้นะครับฝนตกไปก่อนนะครับ พี่น้องถ้าบรรยากาศฝนบ่ตกนี่รับรองนะครับ พลุเอเชียทิกจะคึกคักนะครับ แต่ว่าบรรยากาศนะครับ พี่น้องรอบๆเอเชียทิกตอนนี้นะครับ เห็นได้นะครับ พี่น้องฝนตก โอ้นะครับชิงช้าสวรรค์ก็ยังคง หมุนอยู่ติ้วๆสวยงามนะครับ ว่าจะนำภาพบรรยากาศนะครับให้พี่น้องชม แบบเพลินหูเพลินตานะครับ วันนี้ก็ บ่ได้สมใจนะครับ พี่น้องพลุสวยนะครับ แต่ว่าการถ่ายทำบ่สวยนะครับ วันนี้ มื้อนี้ก็มากับทีมงานหลายคนเลยนะครับ ที่ว่ายืนรอชมพลุนะครับ บ่าวอ้อมเซโนอยู่ทางนั้น <laughs> เป็นจั่งใดน้อเห็นคักอยู่บ่พลุ <laughs> ฝนตกเนาะบ่คักปานใด
ตอนนู้นได้ครับ
เสียดายอีหลีฮะ
ตอนนู้นก็บ่โบได้ครับ
โอ้คักก็บ่เอาดอกฝนตกบ่กล้าแข่งไปดอก <laughs>
ข้อยลืมใส่ผ้าแต่ใส่ผ้าก็ได้
บ่กล้าไปดอก บ่กล้าเสี่ยงอะเว้ย
ตายโคลยนะติ
<laughs> สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ บ่าวกิแหล่งมาอัปเดตพลุเอเชียทิกนะครับ พี่น้องแต่ว่าเรื่องความสวยความงามไม่เท่าไหร่นะครับก็อยากนำเสนอให้พี่ๆได้รับชมนำกันนะครับก็ ผู้ใดที่ บ่ได้ มาเอเชียทิกนะครับ พี่น้องรับชมอยู่ทางบ้านก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้บ่าวกิแหล่งนะครับ วันนี้ฝนตกนะครับก็มาให้ได้บ่าวกิแหล่งก็เสียดายจริง ๆ นะครับ พี่น้อง ออกไปถ่ายคลิปจุดที่ว่า ฝนบ่ตกบ่ได้นะครับ ถ้าชื่นชอบในคลิปบ่าวกิแหล่งนะครับชื่นชอบในการนำเสนอบ่าวกิแหล่งก็อย่าลืมนะครับ พี่น้องกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ สำหรับคลิปนี้บ่าวกิแหล่งก็บ่มีหยังหลายนะครับ ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ พี่น้อง
นั่งรถไฟฟ้าเมื่อมา สาทร
สนับสนุนbaokilengโดยการกดแชร์ออกไปท้ายคลิปนี้นะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบายพ่ออ้อม
สบายดี
จบคลิปเลย
ครับ